ให้ยายดูนะ
วุ้นทำอะไรคะ วุ้นทำอะไร
ป้อนหมาค่ะ
ป้อนแพะค่ะ ไม่ใช่หมา ป้อนนมแพะค่ะ ยาย เอาบอกยายสิ ป้อนนมแพะค่ะ นี่ค่ะ ยายแพะ แพะค่ะ แพะ เก่งไหมยายขา ดูสิคะ เก่งไหม เก่งไหมคะยาย
เขากินนมสด
หนูยกให้เขากินด้วยสิ เออ เขาจะได้ดูดได้ น้องเก่งจังอ่ะลูก อือหือ ตัวนี้หน่อย ตัวนี้นิดนึง ตัวนี้ด้วยคำนึง ให้ตัวนี้ด้วยคำนึง อ่ะ แบ่ง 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 เออ
เจ็บไหม
ยกหน่อยสิ น้องเขากินไม่ได้
ตามีตาด้วย
ค่ะ หมดแล้วมั้งลูก หมดยัง หมดยัง
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว อ่ะ ให้เขากิน ยกหน่อย ยกให้เขาหน่อย โอเค
น่าจะเปิดพอดี